โควิดวันนี้ ไทยพบติดเชื้อเพิ่ม 9,172 ราย เสียชีวิตอีก 21 ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 9,172 ราย ผู้ป่วยสะสม 242,288 ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม 2,465,723 ราย เสียชีวิตเพิ่ม 21 ราย เสียชีวิตสะสม 22,228 ราย หายป่วยเพิ่ม 7,832 ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว 84,413 ราย